โอเค
ค่ะ
ใหม่ค่ะ
นี่ตามมาถึงสมุยเลยวันนี้
ดีงามเหลือเกิน
ค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้ก็มาเขาดาวน์ที่นี่
ครับผมก็เป็นครั้งแรกที่มาเหมือนกันที่เกาะสมุยครับก็ดีใจแล้วก็ได้มาเฉลิมฉลองปีใหม่นะครับผมกับคนที่เกาะสมุยวันนี้
ค่ะ ค่ะ
happy เต็มที่ครับผม
ค่ะอ๋อค่ะพี่การนะคะนี่เพิ่งกลับมาเลย
ใช่ครับก็
ค่ะ
jet lag นิดหน่อยครับผมแต่ว่าก็วันนี้ก็มาเขาดาวกับแฟนๆชาวสมุยแล้วก็มากับทีมโพธิ์ดำแล้วก็รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่มาก็คงจะเต็มที่แล้วก็ให้ทุกคนได้มีความสุขในช่วงคืนข้ามปีแบบนี้นะครับผม
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่แก้มกับพี่โดมนี่คึกมากเลย
ใช่เพราะว่าพี่ฟังเพลงสิคะ
เพลงสนุกมาก บิ้วมันมาก
เพลงหนูไม่สามารถที่จะยืนนิ่งๆได้เลย
ตั้งแต่ต้นวัน
ไม่ดีเจหล่อด้วยประเด็นนะ
ไม่ได้สนใจดีเจสนใจเพลง
อ๋อค่ะ
ไม่บอกเลยว่าวันนี้พวกเราก็ดีใจค่ะที่ได้มาร้องเพลงด้วยกันแล้วเป็นแบบวันต้องบอกว่าเป็นวันสิ้นปีด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ก็เลยรู้สึกว่า มันก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้แบบว่ามา เนาะมีความสุขใช
มามีความสุขด้วยกันคืนนี้ซึ่งจริงๆแล้วสมุยเป็นที่ที่แบบหลายๆคนอยากมาเขาน์ดาวน์
่
ค่ะ
ใช่
ก็ได้มีโอกาสมาทำงานด้วยแล้วก็มาเที่ยวด้วยก็ถือว่าสนุกมากครับ
ค่ะ ในฐานะที่แบบเจ้าบ้านพี่แก้มคนใต้คนใต้เป็นไงบ้างคะอ๋อ
ค่ะ ใช่ใช่สอง ก็อุ้ยดีนะคะ มีฝนด้วยฝนตกเบาๆเป็นประจำใช่ไหมคะ
ใช่ บอกเป็นประจำอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
ก็ดีใจค่ะแล้วก็ ขอบคุณชาวใต้นะคะที่มาให้กำลังใจพวกเรานะคะทุกคนเลย
มารับเต็มสนามบินขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับก็ขอบคุณทุกคนนะฮะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสี่โพธิ์ดำนะครับแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ก็คงได้มีโอกาสได้เข่าดาวด้วยกัน
พี่การออกสุพรรณนิดนึง
เฮ้ยคนใต้ครับ
ได้เฮ้ยนี่สำเนียงได้แล้ว
เอาเหรอ
ได้
นะ
เออได้อยู่ได้อยู่
อยู่นะคนใต้ผมคนใต้ครับ
อยากฟังสำเนียงภาษาอังกฤษอะค่ะลอนดอนลอนดอนเฮ้
Good morning ladies and gentlemen ครับผม
แบบนั้นเลยเอออ่ะพูดถึงปีหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวแป๊บเดียวจะปีใหม่แล้วทำอะไรกันบ้างคะเนี่ยสีโพธิ์ดำยังอยู่เนาะ
ครับ สีโพธิ์ดำยังอยู่
ครับอยู่ฮะ
สีโพธิ์ดำยังอยู่แต่ก็คงจะเพิ่มความสนุกสนาน มากขึ้น อะไร
เติร์ด
ความสนุกสนานก็คงเพิ่มมากขึ้นนะครับผมแล้วก็คงจะมีอะไรให้แฟนๆได้ ติดตามแล้วก็รับชมกันอย่างสนุกมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วปีใหม่ๆเราก็คงจะมีอะไรที่มันแบบเปลี่ยนแปลงไปบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความสนุกความเข้มข้นครับผม
แต่ยังอยู่ครบเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
น่าจะครบครับ
ครบสิ
น่าจะครบ
ที่ไปหน้าจ่าซะแล้วอะ
น่าจะ
ชัดเจนหน่อย
ครบสิครบสิ
หมายถึงอะไรอ่ะ
สีโพธิ์ดำครบไหมครบ
อ๋อ
ให้โดมอาบน้ำอ่ะ
หมายถึงว่าปีใหม่ยังอยู่ครบไหม
<laughs> โอ้ก็เหงื่อออกอีกแล้ว
เออ
ครบสิจ๊ะ
ค่ะอยู่เหมือนเดิมแต่กลับมาวันไหนนะคะ confirm
13 มกราค่ะ
กลับมาเทป
เจอกันแน่นอน
ครับ
แรกก่อน
เทปแรกค่ะ
วันไหนครับวันไหน
13 มกราวันพุธสิคะ
อ๋อวันพุธนะฮะ
ค่ะ
ยังเป็นวันพุธอยู่นะคะ
ค่ะส่วนงานอื่นๆเหมือนเดิมเลยเนาะ
ทุ่ม 20ค่ะแต่ว่า
เดิม
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเดือนถัดไปยังไงก็รอติดตามกันค่ะ
อ๋อค่ะแต่ว่าคอนเสิร์ต street เป็นไงบ้างคะ stage
Stage
แต่
Fighter ก็รู้แล้วว่าต้องร้องเพลงอะไรค่ะก็เริ่มฝึกหรือยังคะ
ครับ ใช่ครับยังครับเดี๋ยวให้พี่แก้วสอนให้
ได้
มี song list มาแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะเอาโอกาสนี้อวยพรเลยค่ะแฟนทั้งประเทศทั้งที่สมุยด้วย
ครับผมก็ปีใหม่นี้ครับขอให้แฟนๆทุกคนนะฮะแฟนทีพูแล้วก็คนไทยทั้งประเทศนะฮะมีความสุขมากๆแล้วกันนะครับผมขอให้คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการนะฮะ
ค่ะ อ่า
ใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับผมก็ขอให้เจอเนื้อคู่เร็วๆแล้วกันส่วนใครที่ทำกิจการต่างๆขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะฮะมั่งมีสีสุขตลอดปีตลอดไปนะครับส่วนใครที่มีแฟนแล้วนะ
อ่า ค่ะ
ครับ
ขอให้รักกันนานๆ
เอาจริงเหรอ
ครับผม ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี
เอ้าแล้วที่บอกว่าเพิ่งมาคุยอ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะ
เอา
คนใหม่อ่ะ
เบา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 
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่น้องเขามีคนที่แบบให้กำลังใจ
ช่องอะไรอยู่ช่องอะไรนะ
ครับ
อ้าวได้ไลน์กันหมดแล้วเหรอเนี่ยเพิ่งรู้
ไม่ผมไม่มีครับตอนนี้ผมอยู่คนเดียวจริงๆ
ครับ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าคนนี้เขาเริ่ม เอาที่คุยกันนะ
ไปอำน้องไม่มีหรอกเออ
ไม่มี
เดี๋ยวเทปออกไปก็เป็นเรื่องเป็นราว
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันใช่ป่ะครับ
ครับเป็นพี่น้องกันครับ
แล้วพี่แก้มปิดปากทำไมอ่ะ
เป่าเหงื่อออกค่ะ
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อยเอาอวย
ก็ปีใหม่นี้ครับผมขอให้มีแต่เรื่องร่ำรวยแล้วกันเป็นร่ำรวยเงินทองร่ำรวยการงานร่ำรวยคนรักนะครับผมขอให้ทุกๆวันในปี59ของคุณนั้นมีความสุขและก็สมหวังในสิ่งที่หวังทุกประการครับผม
ใครที่โกรธกันอยู่ก็บอก
และใครที่โกรธกันอยู่ใครที่โกรธกันอยู่ก็ขอให้ดีกันเร็วๆกลับไปฟังเพลงดีอย่างไรนะครับกดกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหมฮะ ใครวะนี่หมายถึงใคร
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ใช่